ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
นะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะชื่ออะไรนะ
แนน
แนน
อ๋อเขาทำตกเอง
เอาทำตัวเอง
เอเห็นได้แคทบอกว่า อะไรนะไอ้โทรศัพท์แตกแล้วมันบอก
ได้ เอามาดูที่นี่มัน
เหรอ
โอเค
โอ้
ดีนะหน้าจอไม่แตก
เออถ้าถ้าโดนได้นี่แตกเลยล่ะ มันหลายหลายเครื่องแล้วแตกอะทำร่วงกัน โอ้ยพ่นสีฮะ
นี่มันมีบ่อไง ลื่น
ฮะ
นี่มันมีบ่อลื่น
เหรอ เลยหล่นเลย อืม เอาซีนก็ไม่มาเหรอ มาทั้งสองเลย วันนี้ไม่มาทำไมไม่มา มาดูน้องนุ่นดีกว่า น้องนุ่นทำอะไร นี่เจอแล้ว วันนี้ เลี้ยงน้องนุ่นเต็มที่เลยน้องนุ่นอยู่คนเดียว น้องนุ่น ฮะเอาไอติมคนเดียวรับคนเดียวเลยนะ เอาคนเดียวเลย วันนี้ไอติมมา เลี้ยงนุ่นคนเดียวเลย โอเคป่ะโอเคไหม โอเคไหม ฮะ เนี่ย <laughs> ซีนก็ไม่มา เจ้าก็ไม่มาเอาคนเดียวเลย <laughs> รับคนเดียวเลย เอาคนเดียวเต็มๆเลยนุ่นเอ้ย ร้อนไหม พัดลมไหมพัดลมอ่ะ เออพัดลมดินะ ลมเย็นๆทำ ข้างกระบะ รอบคันนะครับคันเนี้ย อันนี้รอบคัน ครับ ถอดกันชนแล้วเรียบร้อย ทำประตูครับ น้องนุ่น งาน สีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ชิ้นส่วน ครับทำให้หมดเลย ฝากระโปรง ฝากระโปรงฝากระโปรง
แนนแนนเป็นอะไรไม่สบายเหรอไม่มาเหรอ
ลากลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
เขาลากลับบ้าน เดี๋ยวก็มาวันเสาร์มั้ง นี่ฝากระโปรงคันนี้ป่ะ อืม
ของแท้
นะ
ของแท้
ของแท้ <laughs> อันนี้รอบคันไหมเหรอหรือไม่ใช่ อ๋อข้างหน้าอย่างเดียวเขานึกว่ารอบคัน โอ้
บางคน ตู้ คนหน้าสตาร์ทหน้า
เออ
แล้วก็โ
โอ้นี่ไงกันชนมัน ชน นี่ก็กันชน อีโวลงพื้นแล้ว จัดพื้นแล้วเรียบร้อย อืม นี่ล้อเดิมๆป่ะโอ้ไม่ใช่นี่ป่ะ นุ่นกำลังจัดให้นุ่นกำลังจัดให้สวยๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่อง MANA Channel ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปด้วยน้องนุ่นหันหน้ามาดิ หันหน้ามาดิ นุ่น โอเค